D J one Remix.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ซี เอส ค่ะ รายการของเรานะคะ ก็มีสโลแกนว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้นครูของเรานะคะก็จะมีสโลแกนว่า น่าสนใจ เก่งฉลาดรักแหลมค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภาสีเหลืองรับหน้าที่เป็นพิธีกรรับเชิญค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชนกาทุกงานรับหน้าที่เป็นพิธีกรรับเชิญเช่นกันค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวัชรนิ่ม ดิฉันเด็กหญิงมณีการหินอ่อน ฉันเด็กหญิงมณีการ กลุ่มเออรายการของพวกเรานะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจของยุโรปนะคะ อย่างหนึ่งของประเทศยุโรป เขตภูมิอากาศและดินเหมาะสม แก่การเพาะปลูกได้แก่
ดังๆค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสามีสุภาทอง ดิฉันเด็กหญิงสวรักษ์สากรเจริญ
ดิฉันเด็กหญิงประภัสสอ้อม ดิฉันเด็กหญิงอารีรัตน์ภักดีย่องค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงธีรพัฒน์
ชื่อกลุ่มของเราชื่อกลุ่มลามิตี้เวลค่ะ สโลแกนของเราคือเจาะลึกเศรษฐกิจยุโรปค่ะ
ท่าทางสโลแกนนะคะ
สำหรับการบริโภคภายในทวีปจึงจำเป็นต้องสั่งซื้อ จากต่างประเทศเป็นมาก ทั้งนี้เพราะทวีปเพราะทวีปยุโรปจำนวนมาก แต่มีพื้นที่บางส่วนตั้งอยู่ในเขตภูมิอากาศ
ทวีปยุโรปมีทรัพยากรธรรมชาติหลายชนิดและบางชนิดมี
เรียบร้อยนุ่มนวลอ่อนหวานคือ sweetheart ค่ะ
อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมยุโรปเป็นทวีปอุตสาหกรรมผู้ใช้แรงงานส่วนใหญ่ของประเทศในทวีปยุโรปตะวันตก เช่น ประเทศสหราชอาณาจักรฝรั่งเศส เยอรมนี และเนเธอร์แลนด์ ส่วนยุโรปตะวันออกมีแหล่งอุตสาหกรรมสำคัญอยู่ในประเทศรัสเซีย ยูเครน
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสี่ในชื่อกลุ่มว่า ฟ้า ไวว้าวุ่นสโลแกนของพวกเราคือ สวยที่สุดในโลกส่วนตัว
อาชีพหลักของประชากรในทวีปยุโรปคือการทำประมงริมทวีปอันใหญ่อันกว้างใหญ่ และมีกระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนือ และกระแสน้ำเย็นกรีนแลนด์ตะวันออกไหลมาบรรจบกัน เป็นแหล่งที่มีปลาชนิดหนึ่งแห่งหนึ่งของโลกเรียกว่า
สวัสดีค่ะ พวกเราชิเวอร์รายงานตัว
เฮ้ย
สามหนึ่งสองสาม
Hello, we are the Chic World สวัสดีค่ะ พวกเรา Chic World รายงานตัวค่ะ แหล่งผลิตที่สำคัญของทวีปโลกได้แก่บริเวณภาคเหนือและประเทศตั้งอยู่รอบ
เสียงดังฟังชัด
ฟินเลย
โอเคฟินเลย
อุตสาหกรรมที่สำคัญได้แก่เครื่องจักรกลเคมีภัณฑ์สิ่งทอและการต่อเรือแหล่งอุตสาหกรรมสำคัญอยู่ในยุโรปตะวันตก
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ สองสาม ดัง
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มเลมอน วันนี้อะไร สโลแกนของเราคือ ไปทุกที่ที่ไม่มีคนไปค่ะ
ๆงานอยู่ไหนงาน
และส่วนใหญ่เป็นป่าไม้ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ แหล่งป่าไม้ของทวีปยุโรปในปัจจุบันอยู่ในยุโรปเหนือส่วนประเทศนอร์เวย์
เอ้ย
สวัสดีค่ะ พวกเรา ไร้สาระ สโลแกน
อาชีพสำคัญอย่างหนึ่งของประชากรในทวีปยุโรป แต่ผลผลิตที่ได้ยังไม่เพียงพอสำหรับการบริโภคภายในทวีป จึงจำเป็นต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศปีละมากๆ ทั้งนี้เพราะทวีปยุโรปมีประชากรอาศัยอยู่อย่างเป็นจำนวนมาก แต่มีพื้นที่บางส่วนตั้งอยู่ในเขตภูมิอากาศหนาวเย็น
โหกองเชียร์
เพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดี มา ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ